สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องทันเหตุการณ์ของเรา ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เชื่อว่าหลายๆ คนคงจะมีช่วงเวลาดีๆ ในคืนข้ามปี และหลายๆ คน plan ไว้ว่าจะเริ่มต้นทำอะไรในปีใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการ คู่รักหลายๆ คู่ผ่านคืนข้ามปี เขาดาวไปด้วยกัน และเป็นที่จับตามองอย่างมากสำหรับ คู่รักป้ายแดงอย่างแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล แฟนๆ ต่างก็ลุ้นว่าปีใหม่นี้แอฟกับนนกุลจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ไหมนะ ต่างก็รอลุ้นว่าทั้งคู่จะตกลงเป็นแฟนกันเมื่อไหร่ หรือว่าจะเป็นปีนี้นะ ถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่ได้เขาดาวด้วยกันกับสาวแอฟ แต่ก็ส่งความหวานข้ามประเทศ แบบละมุนกันไปเลย ผ่านข้ามปีไปด้วยกันในคืนเขาดาวแบบหวานฉ่ำๆ ปีใหม่นี้นนกุล พาครอบครัวไปเที่ยวกันที่เมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น และในช่วงเวลาขณะที่กำลังเขาดาวกันที่ Universal Studios Japan นั้น ความน่ารักของนนกุลคือ ร่วมใช้ช่วงเวลาพิเศษนี้ กับแม่แอฟและน้องปีใหม่ผ่านทางวิดีโอคอล ถึงแม้ว่าตัวจะห่างไกลแต่ใจก็ใกล้กัน เสิร์ฟความหวานกันไม่ได้พักเลยทีเดียว เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นคลิป ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น การให้เกียรติเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการคบกัน แอฟและนนกุลคงคิดเช่นนั้น ใดๆกราบในความแคปทันของท่านผู้ชมค่ะ พ่อจรวดไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆหวานมาก สำหรับปีนี้เรามาลุ้น step ต่อไปของแม่แอฟกับนนกุลกันจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ